รูปที่1กับรูปที่2เนาะ รูปที่1กับรูปที่2เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหา
แต่ศิลปะที่คุยมากเลย
d กำลังสอง มุมโมเมนต์ความเฉื่อยของแกน x อย่างเดียวนะครับ นี่แกน y ก็ไม่จำเป็นต้องหาเพราะว่า รูปนี้รูปครึ่งวงกลมไม่มีโมเมนต์ความเฉื่อยแนวแกน y เพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับรูปแรกเนี่ย ถ้าหาพื้นที่ก็ไม่ยากถ้าหาโมเมนต์ความเฉื่อยเราก็ไปดูครับ โมเมนต์ความเฉื่อยในแนวแกน x ก็เท่ากับ i ของรูปที่1เราจะบวกหรือเราจะลบดี
ลบ
ทำไมต้องลบ
มันเป็นพื้นที่ว่าง
ถูกครับมันเป็นพื้นที่โล่งมันเลยลบ
เบิ่งหน้าดีโคตรเอา
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น i prime x บวกด้วย d กำลัง 2a ของรูปที่1แล้วก็ลบครับ i prime x บวกด้วย d กำลัง 2a ของรูปที่2นะครับ คราวนี้เราก็ลองไปดูสูตร i prime ของทั้งสองตัวนะครับ i prime ของรูป สี่เหลี่ยมไม่น่ามีปัญหา i prime x ก็1ส่วน12 bh กำลัง2กำลัง3นะครับส่วน i prime ของรูปครึ่งวงกลมก็ ใช้อะไรดี i prime ครึ่งวงกลม
1ส่วน8
ถ้ามันไม่มีก็ใช้ i prime x ไปเลยซึ่งวงกลมก็คือ1ส่วน8 pi r กำลัง4นะครับดังนั้น i prime x ของรูปสี่เหลี่ยมก็1ส่วน12 bh กำลัง3เนาะ i prime ของรูปวงกลมก็คืออะไรครับ1ส่วน8 pi r กำลัง pi r กำลัง4ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับเท่ากับ1ส่วน12 b ของเราก็คือความกว้าง150 h คือความสูงก็คือ100นะครับ เรื่องนี้ถ้าผิดจะผิดตรงที่คุณให้ความกว้างความสูงผิดนั่นแหละ นะครับกำลัง3บวกด้วย d นะครับ d ก็คือระยะเดินจากนี่ขึ้นไปจุดศูนย์กลาง จากนี่ขึ้นไปจุดศูนย์กลางเดินขึ้นไปเท่าไหร่ครับ
50
เท่าไหร่50ใช่ไหมครับ
100 เมตรซึ่งศูนย์กลาง
จากนี่ขึ้นไปจุดศูนย์กลาง เดินแกนนี้ก็คือเดินขึ้น
เราจะหาแกน y
ไม่ใช่เดินอย่างนี้นะ ถ้าเดินแกน y เดินออกซ้ายออกขวานะครับ
อันนี้เราหาแกน
นะครับ
x อันนี้
50กำลัง2คูณกับ a area ก็คือ100คูณ150นี่รูปแรก อีกรูปหนึ่งนะครับ ต้องเดินในแนวแกน x ไหมนี่ จุดศูนย์กลางของตัวนี้
ไม่ครับไม่มีครับ
ไม่ต้องเดินหรอกใช่ไหม
เดิน ไม่มีซุ้ม
ถ้าดูจากตารางนะตรงไหนคือ centroid centroid คือจุดตรงนี้เลย
กลางข้อ
ถ้าดูจากตารางที่8 8เท่าไหร่ 8.1 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไร ไม่ได้เดินขึ้นนี่ครับ
เนี่ย
ก็มันอยู่ตรงนี้ไง ต้องไม่เดินขึ้นก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็
นี่
ลบกับ1ส่วน8ของ i คูณ r กำลัง4ก็คือ50กำลัง4 ก็เสร็จแล้ว
สี่
ถ้าถาม i ล่ะถ้าถาม iy เนี่ย
ต้องเดิน
ยากหน่อย นี่ก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม
ไอวาย
เรากดเครื่องคิดเลขออกมา
ก็กดเครื่องเลขมาถ้าโมเมนต์ความเฉื่อยในแนวแกน
ไอวาย
x ของคุณก็จะได้ 4.7 เท่ากับ
ไอวาย
4.76 คูณ 10กำลังลบ4
ฮะ
เมตรกำลัง 4
ใช่มันจะเป็นพาย1/8พาย r กำลังสี่
เวลากดขึ้นเลขต้อง50กำลัง4ก่อน แล้วคูณพายแล้วหารด้วย r
หารแปด
เรียน เทคนิคดิจิตอลมาแล้วก็ใช้คอมให้เป็นประโยชน์ก็ได้ กดสูตรนะฮะไปไว้ที่ Excel ก็ แก้ปัญหาคุณมีเครื่องคิดเลขอยู่แล้วนี่ไม่ต้องมี Excel ก็ได้
อย่าใช้สมอง
สูตรคงเป็นแอสบอก Excel ก็
สองมือกดแป๊บเดียวมันได้เท่านั้น
Excel
Excel นี่คือพื้นฐานวิชาคำนวณที่ง่ายจริงๆมันเป็นเครื่องคิดเลขนะ Excel เพียงแต่ว่ายากกว่าเครื่องคิดเลขนิดนึงคือเครื่องคิดเลขคุณกดตัวเลขแต่ Excel คุณต้องพิมพ์